ครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับเกม Deathloop นะครับ
I don't know if you just give me a second.
โอ้โหเริ่มเกมมาก็จะโดนเจือนซะแล้วนะฮะ
Oh, you're not even trying.
อย่าเลยดีกว่าอย่าพยายามเลย เอื้อเรียบร้อยนะฮะ เลือด กระฉูก
Lady, I have no idea.
งงเลยนะครับ Deathloop เนี่ยเป็นเกมที่ผมรอจะเล่นมานานละ เป็นเกมแบบว่าตายวนไปนะฮะ
Just hurry up already.
อ้าวเรียบร้อยนะฮะ เปิดเกมมาก็โดนแทงนะครับ งงเลย เรียบร้อยนะครับทุกท่าน จะผ่านเกณฑ์ YouTube ไหมเนี่ย <laughs> เปิดเกมมาก็ตายแล้ว เอ้า ตื่นบน ชายหาดนะครับ
Oh, what was that? Whew.
โอเค
Whew. That was one
เดี๋ยวผมจะดูการตั้งค่า กราฟิกซะหน่อยนะครับ
ridiculous night.
เพราะว่าจะเป็นการ ทดสอบด้วยว่า
Ah, I gotta stop drinking.
Core ไอ เจ็ด เมื่อ สิบปีก่อนนะครับ
Ah.
จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์
Uh,
เนี่ยจะเป็นยังไงนะ
uh,
ก็ Deathloop ก็เป็นเกมที่ไม่ได้เก่านะ
okay. How the fuck did I get here?
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดู option แป๊บหนึ่งนะ อ้าว โอ้ เครื่องมันตั้งให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะเนี่ย โอ้ Quality นะฮะ อืม โอ้ ดี แอล เอส เอส นะครับ อ้าว เราจะเปิดเองไม่ได้เนี่ย ผมเดาว่าต้องปรับนอกเกมไม่เป็นไร โอเค เปิดตัววัด frame rate นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด frame rate นะครับ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พี นะฮะ ยังไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส นะ โอเค หกสิบ frame rate นะครับ
Break the...
อุ๊ย จามนะครับ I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  love you ซะงั้น
Break the loop?
Break the loop นะ ครับ
Oh, you gotta be kidding me.
ออกจากวังวน ต้องล้อเล่น
Nope, that's there.
แน่นอนนะครับ
I'm seeing it.
อ้าว เวลาพระเอกเห็นภาพหลอน
Ah, man.
โอเคนะ Break the loop นะ
Who? Who are you? Who, who am I?
นายเป็น ใคร Who are you อ่ะเราเป็นใครล่ะ
My name, my name,
อ่ะฉันชื่ออะไรวะเนี่ย
son of a
สวัสดีว่า
fuck!
โอ้
What the fuck's my name?
ชื่ออะไรเนี่ย จำชื่อตัวเองไม่ได้อีกพระเอกนี่โคตรแย่นะ
Uh...
คิดถึงฉันไหม โอเค เราจะ ผมว่านะ แป้นพิมพ์มันแปลกๆแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะ
Light infantry machine pistol.
โอเค
Why do I know this?
นี่คือปืนกลมือขนาดมาตรฐานของทหารราบนะ
Oh, okay.
โอเค จัดไปนะ เอ๊ะ ผมว่า เดี๋ยวนะครับ ผมว่าภาษาในเกมมีปัญหาแล้วแหละ อุ๊ย กระโดด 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 เก็บ กระสุนให้หมดนะครับ
Already got full ammo.
อ๋อ กด V คือเตะนะฮะ กด V คือเตะ
Oh, great.
It's me
Of course you are.
นี่ไง กด F คือเปิดประตูนะครับ
Okay. Feels familiar.
โอเค
This place is mine.
นะฮะ คืออะไรนี่ คืออะไรไม่รู้นะครับ ไม่สนใจละ โอ้โห
Shiny.
แผ่นม่วง แผ่นม่วง
Mm, makes me feel funny.
กาว สาม เอ็มหรือเปล่าเนี่ย อืม โอเคนะครับ อะไรวะเนี่ย อือหือ
Black Reef.
Black Leaf
Must be the low season.
Low Season นะฮะ
I made this, I think.
อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห มีเข็มทิศด้วย อืม อะไร Hack Jamming อ๋อ แฮกได้ใช่ไหม แล้วยังไงต่อ อ๋อ ใช้ในการแฮกนั่นเอง ลองดูดิ อ่ะ ลองโฮดิ ไอ้ยา ใช้ในการแฮกได้นะครับ
Son of a... I don't know any damn code. Yo, hello? What?
โอเคนะครับ อ้าว เปิดยังไงอะ แฮกได้ไหม แฮกไม่ได้ เจริญพร
Colt? Hey, is my name Colt?
เอาฉันชื่อโคลเหรอ โอเคชื่อเราชื่อโคลนะครับ
That's gotta be it, right? I don't feel like a colt.
แล้วไปทางไหนต่อ นี่เหรอ
All right, Colt, let's go find this code.
นี่ไง โอเคนะครับ อ๋อ อย่าว่ายน้ำเหรอ อ๋อ น้ำเย็นนะครับ ต้องอย่าโดนน้ำ
Ah.
Yeah. Good morning, Black Reef. It's Juliana Blake.
มีเสียงใครไม่รู้นะครับ
Shit.
ชื่อว่าจูเลน่าเบลกนะ
That's her.
Is going to try and break the loop and his vow to the Eden program.
โอเคนะครับ เราต้องตามหานะครับว่าที่นี่คืออะไร
Protect your visionaries, kill
อ๋อ อันนี้เป็นการย่องนะครับ execution อ๋อ เราย่องฆ่าได้นะครับ
Yeah.
โอ้มีดมาเชเต้ซะด้วย มาแล้วนะครับ มีดมาเชเต้ ดูสิ
Revenant baby!
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห อ้าว
Oh, they just disappeared?
เฮ้ย หายไปเลย อะไร เนี่ย
That felt too easy.
เวร กรรม
Ah, I've done this before, haven't I?
ฟันปุ๊บแล้วหายเลย วิ่ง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  โอเคเราจะกลับมาพรุ่งนี้นะครับ
Fuck. Why can't I remember?
ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยภาพสวยนะเนี่ย ไม่อยากเชื่อว่า ซี พี ยู เก่าสิบปีก่อนก็เล่นเกมนี้ได้นะ Core ไอ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ อะ จับยัด อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับทำไปได้เพื่อนเรา โอเค โอ้โฟกัสนะ track enemy อ้าวก็ไหนไม่เห็นไม่เห็น track แค่เราเลย
This guy is some kind of veteran, right?
โอเคนะครับ
Surprised about the whole thing, don't you think?
อ่ะเขาเราจะ track ยังไงอ่ะ โอเค นี่นะครับได้เวลาใช้มีดมาเชเต้แล้ว เอื้อเรียบร้อย bye bye โอเค hack นี่นะครับส่งสัญญาณล่อแล้วเฮ้ยตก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  ส่งสัญญาณล่อนะครับ ออกมาละมาละเฮ้ยมันตกใจว่ะมันเห็นแล้วว่ะ มันเห็นละมันเห็นละเอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ๊ะไม่มีขอเลือกความยากหน่อยนะ เราตั้งความยากไว้ที่เท่าไหร่ อืม ไม่มีให้เลือกความยากเหรอ อ่ะไม่เป็นไรหวังว่าจะเป็น normal เอ้ย
Why do I remember this being
ผมว่านะได้เวลายิงละยิงแม่งเลยแล้วกัน เรียบร้อยไม่สตรง stealth ละ
Oop, I'm good.
โอเค ผม เดาว่าเราเห็นภาพหลอนแน่นอนอะ
I'm feeling just fine.
เพราะว่ายิงคนละหายได้เนี่ยคือภาพหลอนอยู่แล้วไม่น่าจะใช่ความจริงนะ Health Station Health Station นะครับ
Colt, you there?
Um, yeah, uh, he- hello? Hello?
Kill those idiots yet?
Hello? I,
It's
โอ้
uh...
Juliana, in case you didn't remember.
นี่จูเลียน่านะอ๋อเนี่ย Health Station
Okay, look, I don't know what I did last night
Heal แต่เราปกติอยู่
exactly, but if you could just, uh...
Wait, what?
โอเคนะครับมีคนติดต่อเราเข้ามา
Uh, I think we know each other.
ล็อกเหรอ
We know each other, don't we?
ถีบได้ไหมเนี่ย
Yes!
เราคุยกับใครสักคนอยู่นะครับกำลังรู้จักกันอยู่
<laughs> Finally! You're back! So, how much do you remember about me?
แหน่จำ ฉันได้แล้วสินะ อะไรวะ
Well,
งง
it's a little hazy.
What do you remember?
จำอะไรได้บ้าง
My name's Colt.
About me!
จะจำชื่อในฉันได้จำอะไรกับฉันได้บ้างเธอฆ่าฉัน
You want to kill me for some reason, and I already know some fucking code, which I don't, and there's
ไม่ใช่เหรออ๋อ ฉากตอนแรกนะครับที่เรา
loop.
You wanna break the loop, right?
โดนฆ่านั่นเอง
Uh,
เธออยากออกจากวังวนนี้ใช่ไหมใช่
yeah,
แล้ว
I think
เปิดยังไงเนี่ย
so.
Look, if you don't try to break the loop, I'm just going to kill you over and over again in increasingly violent ways until you
โอ เค ต้อง ออกจากลูปนี่ไม่งั้นโดนฆ่านะครับ จะโดนจะยิ่ง
Fine!
รุนแรงมากยิ่งขึ้น
I'll break your fucking loop, and whatever I did to piss you off, I'm sorry.
โอเค ฉันอยากออกจากลูปนี่ แล้วทำยังไงล่ะ
Uh, still there?
อ้าว มีใครอยู่นั่นไหม
You never said that before.
โอเค
We dated, didn't we?
Just go inside the library. You need to see this.
ไปที่ห้องสมุด นายต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ มีอะไรในห้องสมุดวะ มีอะไรในห้องสมุด มีอะไรในห้องสมุด งง ห้องสมุดอยู่ไหนอะ เขาบอกให้เราไปห้องสมุดนะโอ้โห
All right.
มาแล้ว มาได้ ห้องสมุดแล้ว
I'm in the library.
Whatever you do, don't pull the lever.
อย่าดึงคันโยก
Wait, what? Hello?
ไหนวะ คันโยกไหนวะ อ๋อ อย่าดึงคันโยก โอเค ดึงแม่งเลยแล้วกัน <laughs> เขาบอกอย่าดึงเอ้า
Oh, shit! What?
โอ้โห
Oh, uh, uh, oh,
Oh, you always fall for the same old shit. Just once, please, can you
oh.
เรียบร้อยโดนดึงมานะ
try?
ครับ
Try your hardest to make this interesting.
Whoa.
โอ้ ใจเย็น ใจเย็น
What the fuck is this?
มันคืออะไรเนี่ย
Karnisis, ooh, you're gonna give
Ah,
โอ
me that attitude?
้
You know, I usually make it easy for you, you ungrateful prick.
ah, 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 ah.
อืมดูเหมือนคนนี้จะมีพลังพิเศษนะครับ
But
โอ้โห เรียบร้อย
this time I'll let you see yourself out.
อืม เรียบร้อย
Yep, we dated.
เราเดทกันอยู่ อ้าว อะไร เนี่ย
Uh, why are you doing this?
ทำไมเธอทำอะไรแบบ นี้นะ
Uh, what did I do to you?
ฉันไปทำอะไรให้เนี่ย
Oh, you don't remember. How about that code?
นายจำไม่ได้จริงๆเหรอ
You remember that yet?
I don't know the code.
โอเค เปิดดิ
Ah!
Don't tell her อย่าบอกเธอ บอกเธออะไรอะ ทางไหนต่อ จัม บอกให้จัมเหรอ อ้าว มันบอกให้จัมอ่ะ อ้าว จัม จัม จัม
Yeah!
เฮ้ย ตาย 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 อ้าว
You, you gotta be shitting me!
โอ้นายต้องหลอก หลอกฉันเล่นแน่ๆเลย อะไรวะ เกมนี้
Are you listening? Me?
ฟังอยู่ไหมเนี่ย
You wrote it on Black Reef. You already know the code.
นายเขียน on Black Reef
What the fuck does that mean?
Oh,
มันหมายความว่าอะไรเนี่ย
are you dead yet?
Uh, what?
I'm
ตายหรือยัง เนี่ยโอเค
Pull me up.
ดึงขึ้นไปหน่อย
The postcard, dumbass.
นายหนักมากเลย
You wrote it on the Black Reef postcard.
นายเขียนที่โปสการ์ดไง นายเขียนกับ Black Reef ไว้
You understand? Okay. I'm gonna drop you now.
โอเค โอ เค
Wait, no, wait!
จะปล่อยนะอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ้าว เฮ้ย มีคนมาช่วยแล้วก็โดนปล่อย งง เรียบร้อยตาย งง เกมนี้งงนะครับ Deathloop อ้าว มาวนที่เดิม
I just dropped myself.
อ่า ฉัน เพิ่งล่วงลงมา
What kind of fucked up world is this?
คือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอ้ายนะฮะ
Ah! Okay,
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่โปสการ์ด
postcard, postcard. Get the postcard.
โอเคนะครับ ตัด part ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว